สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ Marvel Snap นะฮะเพิ่งรู้นะเพราะเพิ่งจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วลืมอัดนะครับ <laughs> ก็จะเป็น Marvel Snap คลิปใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่ง Season Pass ใหม่ก็จะมาแล้ว ไม่ใช่จะมาแล้วเลย เป็น Zabu นะครับ เป็นการ์ดใบใหม่ก็ อ่าสามสองต่อเนื่องนะครับ การ์ดนี้การ์ดที่ใช้ สี่ จี้ จะลดลงไปสองขั้นต่ำจะเหลือหนึ่งคือไม่มีทางกลายเป็นศูนย์ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็น ตัวที่ เก่งสุดๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเพราะว่ามีเหตุผลนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคืนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะคลิปไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่า โดนลิขสิทธิ์นะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์อะไรนะครับ อ่ะ Zabu deck ที่คุณพ่อเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ เป็น deck ที่ใส่ cost สี่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ cost ห้านะครับ ตัวแรกใช้เป็น Ant-Man นะ เพราะว่า จะเล่นตัวที่เป็น cost หนึ่งด้วยเพราะว่าคุณพ่อใส่ คาซาไว้แล้วก็ ใช้พวกที่มี skill ต่อเนื่องทำให้ เล่นตอนจบปิดเกมด้วย สเปกตรัมได้นะครับ ก็ต่อเนื่องหากมีการ์ดใบอื่นสามใบก็บวกสามเป็นพลังสี่ Squirrel Girl เอามา buff พลัง เอามาไม่พลังสิ เอามา spam board นะครับ ก็ สร้างกระรอกขึ้นมาที่ locate อื่น ไอแมนเอามาป่วน ซึ่งไอแมนจริงๆ จะใส่ใครก็ได้ ไปเปลี่ยนใส่ใครก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ กรูดอันนี้ก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ใส่ก็ได้ติดไว้ก็ได้เพราะว่า deck นี้ใช้ cost ไม่เยอะ เพราะว่า cost สี่มันจะกลายเป็น cost สองหมดทำให้มันลงใน locate ของกูสได้นะครับ อาร์เมอร์ deck นี้ไปใส่ cost สี่เยอะ และ cost สี่เป็นตัวที่พลังแรงสูงหลายตัวทำให้ อาจโดนยิงทิ้งได้ แล้วก็พวก cost หนึ่งอย่าง Ant-Man หรืออย่าง ตัวอื่นๆที่อยากจะป้องกันเอาไว้ก็ใส่เป็นอาร์เมอร์แล้วมันเป็น skill ต่อเนื่องด้วย เพราะฉะนั้น มันมา buff พลังได้นั่นเองนะครับ พระเอกของ deck นะ Zabu นะครับ ก็ ไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวธรรมดาตัวเมื่อกี้ที่ดูเป็น variant นะฮะ ก็ เหมือนเดิม สามสอง ต่อเนื่อง สี่ จี จะลดเหลือ สอง จี แล้วก็ขั้นต่ำคือลดได้เหลือ หนึ่ง จี ไม่สามารถลดได้เหลือ ศูนย์ จี ได้ ช้างฉีเอาไว้ยิงนะฮะ ยิงทิ้งให้หมด คาซาเพราะว่า deck นี้อย่างที่บอกนะใส่ตัวเล่นตัวเล็กด้วยเพราะฉะนั้นก็ใส่คาซาไว้นะครับ แล้วมันก็ติดธีมเอามาเล่นกับเสือ อ่าสามตัวเนี้ยสามตัวที่จะให้ดูเนี่ย เป็นตัวที่ปกติแล้วคุณพ่อแทบไม่เคยจะหยิบมาใช้เลยนะครับ ตั้งแต่ได้มาเป็น pool สามล้วนๆนะครับ ก็จะเป็น Rescue เปิดตัว หาก skill ด้วยกับ อ่าฮอกอายถ้าจะจำได้ก็เปิดตัวแล้ว turn ต่อไปลงการ์ดใน locate เดียวกับมันจะบวกพลังห้ากลายเป็นยืนเก้าเพราะฉะนั้น Rescue จะอยู่ในช่องเดียวกันกับ อ่าอาร์เมอร์เสมอ เพราะว่า cost เก้าช้างฉียิงทิ้งได้นะฮะ โอเมก้าเรด ที่ใส่ที่เป็นภาษาไทยมาเพราะว่า นี่แหละเพราะว่าไอโอเมก้าเรดนี่แหละ สี่ห้านะครับก็จะเป็นคอร์สสี่อีกตัวหนึ่งต่อเนื่องหากคุณมีพลังมากกว่าคู่แข่งสิบหน่วยขึ้นไป จะบวกสี่ พลังสี่ให้ทุกให้ locate อื่นทั้งหมดก็ เป็นตัวที่อยู่ locate เดียวกันกับ Armor อ่า Rescue แน่นอนเพราะว่าจะเป็น locate ที่ตัวใหญ่มากๆแล้วก็ลงอีกตัวหนึ่งมาอย่าง Spectrum ก็ได้เพราะว่า ตัวนี้ก็ต่อเนื่อง Armor ก็ต่อเนื่องและ Spectrum มันบวกให้อีกสองเพราะฉะนั้น เป็นตัวที่ค่อนข้างจะพลิกเกมใน turn ในใน deck นี้มากๆตัวหนึ่ง Crossbone ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน pool สามที่แทบจะไม่เคยหยิบมาใช้เลยนะฮะในตอนนู้นก็ สี่แปด พลังสูงสูงมากแล้วก็ไม่ถึงเก้าทำให้ช้างฉียิงไม่ได้แล้วก็ไม่เต็มต่อเนื่องไม่มี skill buff อะไรทั้งสิ้น อ่าหากลงการ์ดนี้ในลงการ์ดนี้ได้ในพื้นที่ที่เราจะชนะเท่านั้นก็ ไม่ที่จะชนะสิต้องลงในพื้นที่ที่เราชนะใน turn turn ที่แล้วอะสมมติฝั่งตรงข้ามหนึ่งเรายืนสองอย่างเงี้ยเราก็ลง Crossbone ได้นั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยสเปกตรัมนะครับทำไมถึงใส่สเปกตรัมไม่ทำไมถึงไม่ใส่คอร์สสี่เต็มอีกสองใบเพราะว่า deck ซาบูเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางกับ leader มากๆเพราะว่าคอร์สสี่มันมีทั้งตัวยิงมีทั้งตัวที่พลังสูงๆ แล้วก็มีตัวที่เพิ่ม buff ได้อย่างอีหว่อง deck นี้คุณพ่อไม่ได้ใส่หว่องนะจริงๆใส่หว่องก็ได้จะใส่ตัวอื่นไม่มีอะไรใส่ก็ใส่หว่องแทนก็ได้ แต่ว่า turn หกถ้าเลือกได้จะลงสเปกตรัม ข้อดีข้อที่หนึ่งคือทำให้ deck deck leader มันมันทำอะไรเราได้ยากสู้เราสู้กับเราเหนื่อยเพราะว่า ลงสเปกตรัมมา turn หกมันจะ buff ให้เพราะว่าเราใส่ตัวต่อเนื่องเยอะเปิดตัวนะครับมันจะบวกพลังสองให้กับตัวที่ติดต่อเนื่องทุกตัวก็ ต่อให้มันอยู่ไม่มีพื้นที่ลงเป็น dead ก็ลงมาเปิด skill ยิงเปิดแจกพลังให้ทุกตัวแล้วก็ตายไปก็ยังโอเคก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ติดไว้ไม่น่าเกลียดนะฮะ ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้สิบสองใบนะครับมาลองเล่นดูกันดีกว่า บายอ่าลืมเปลี่ยนภาษาอังกฤษ ก็เหมือนเดิมนะฮะถึงแม้จะได้ display กับเอ่อฉายาอื่นมาแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะก็ยังใช้อันเดิมอยู่ อืม ดูที่จะได้เล่นซาบูให้ดูไหม แอนแมนลงซ้ายเลยเพราะว่า มันบวกสามให้พื้นที่อื่นถ้าเราชนะนะครับ ซ้ายน่าจะแรงนะฮะ อืม เลสมาแล้วคาซามาแล้วสเปกตรัมมาแล้วแต่ว่าซาบูยังไม่มานะฮะ ถ้าพูดภาษาสำเนียงอังกฤษก็แซบูนะฮะหรือแล้วแต่ชอบแล้วกัน ยิงมันซะ ปิ้วปิ้ว อืมโอเคเขาเคลือบให้เราแล้ว เขาน่าจะลงตัวใหญ่ไว้ตรงนี้นะ ซึ่งถ้าอยากจะวางสนุกเขาแล้วกูสมาก็ลงกูสได้นะฮะ โอ้แย่มากเลยไม่มีฮัก แปลงเป็นฮักไม่ได้ Deck นี้ใส่คอร์สสามแค่ใบเดียว เพราะฉะนั้น ยาก แต่ไม่เป็นไร เรามีช้างฉีอยู่แล้วนะฮะ อือหือ ไป ไม่ต้องคิดเยอะ ดูซิจะไหวไหม ตานี้แบบคอร์สหนึ่งไม่มาเลย สามใบไม่มาสักกระใบ อื้อหือ buff พลังให้ฮักอีก คิวเปิดม่านแล้ว โอเค สคอร์เรลเกิลมา แล้วยังไงล่ะ แล้วยังไงดี อ่า ห้ากับสี่ สคอร์เรลเกิลไว้ตรงนี้ แล้วเราจะ buff เลยดีไหม อืม buff ปะ เรื่องนี้ต้องลงให้เต็มนะ แล้ว turn หกพ่อจะเล่นเป็นช้างนะฮะ ตรงกลางค่อนข้างตัวใหญ่ เพราะว่า อ่า วอชิงตันดีซีมันแจกนะ อู้ ลง โอเค อืม ซ้ายเรามีเปิดตัวแค่สองใบ แต่ถ้าลงช้างฉีเราการันตีขวาชนะ มา เผื่อชนะสอง locate ซ้ายกับกลาง เอ้ย ขวากับกลาง เล่นได้ประมาณนี้เพราะว่า Zabu ไม่มานะทำให้เรา combo พังนะฮะ อืม ปัญหาคือ snap ด้วย snap ด้วย ดูซิว่าเขาจะลงอะไร เขาไม่มีตัวก๊อป เดโอ้ไดโนเสาร์เต็ม แต่ไม่เป็นไรเราบึ้มทิ้งอยู่แล้ว เพราะว่าซ้ายอาจจะแพ้ได้ไม่แปลกไม่แปลกใจนะ ดูว่าเขาจะลงอะไร มุนเกิลสี่หรือสอง โอเค แอนท์แมนนะฮะ ยังไงเราก็ชนะ เอ้า อุ้ย ลืมดู ลืมคำนวณ กัปตัน ลืมไปคำนวณกัปตัน นี่ น่าจะลงอาร์เมอร์ไว้ขวาเอาไม่ได้ อ้าวได้สิ ลงช้างฉีก่อนนี่ โอ้ย ตาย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  ลืมคำนวณ ขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ไม่ไหวกับฟอนต์ภาษาไทย เล่นแล้วไม่ชินนะ ฟอนต์ภาษาไทย เล่นยังไงก็ไม่ชิน มันแปลโอเคนะ แต่ว่าไม่ชินฟอนต์ โอ้ย ลืมดู อ่ะ Zabu มา turn แรกเลย เยี่ยมไปเลย โอ้ แต่ว่ามีโยนันฮาม เกลียดมากนะโยนันฮาม เป็นอะไรที่ เป็น locate ที่เกลียดมาก locate หนึ่งนะฮะ ปิ้ว อืม ไป พวกคอร์สสี่จะกลายเป็นคอร์สหนึ่งหมดเลยนะตอนนี้ เพราะว่า มี อิลิเซียมมาแล้วก็ไอ้นี่ด้วย คือลงเพลินๆนะบอกเลยตอนนี้ลงเพลินๆลงได้เพลินๆนะฮะ แต่ว่า armor ไม่มานะ กลัว กลัวโดนยิงแล้วเกินเลสคิว แล้วลงว่องด้วย ไปเอาไป ห้ามลงตัวใหญ่ในนี้ เนี่ย บอร์ดมันเป็นแบบมันมีตัวใหญ่เยอะมากเลยไอ้พวกคอร์สสูงอะ ถ้ามี armor ก็ไม่อยากจะลงนะเพราะว่า อยากจะเก็บไว้ให้ช้างฉียิงเผื่อเขาลงตัวใหญ่มาใน turn ที่ห้านะเพราะว่า cost มันลดลงหนึ่งเอลิเซียมมันทำให้ cost ลดลงหนึ่งอยู่แล้วอะ ก็นั่นแหละแล้ว turn แล้วช่องซ้ายนี่แบบโคตรเสียเปรียบ มือเต็มเต็มแบบเต็มเต็ม มือเจ็ดเต็มมือเลยนะฮะ อืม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  อืม ขอดูหน่อยสิ โอ้โห ยิงได้สองตัว เคยิงกระลอกไปหนึ่ง แบล็คแพนเทอร์ โอ้โหยิงเสือ โอ้โหยิงอีกสองใบ อือหือ อือหือ แต่โลเคตขวาเสมออยู่ เขาเปิดก่อน เขาคงไม่เล่นซ้ายแน่นอนเพราะฉะนั้น ขวาเราชนะแล้วหนึ่ง เล่นกลางต่อ ดีไหม ไม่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 กลับมากลับมากลับมา ขวาเราชนะแน่ๆแล้วเพราะว่าเราลงไอ้นี่ แล้วก็ไปตามนี้เลย อ่านั่นไงปรื๊ด ปูดแล้วก็ปรื๊ดแล้วก็ปูดแล้วก็บลูมโกโก้คันนะฮะนั่นแหละ ยิงมายิงกลับไม่โกงฮัลโหล ถึงแม้ Zabu จะโดนบึ้มทิ้งนะฮะแต่ก็ยังไหวอยู่ ไม่คิดนะว่าจะเจอเด็กว่องว่องแกมบิด ไปไปต่อ สิบสองนาทีเอง ยาวๆ อืม มา turn แรกเลย Nexus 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 เหรอ Nexus เหรอ Nexus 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 ถ้า Nexus มาคุณพ่อลงกูดไว้ซ้ายดีกว่า ลงกูสไว้ซ้ายน่าจะ work กันเขาลงตัวใหญ่ เพราะว่ายังไงเราลงตัวใหญ่อยู่แล้ว ตัวใหญ่มาเยอะจะอันตรายเราซะมากกว่า โอ้ deck deck น่าจะน่าจะ deck ตัดมือเรื่อยๆชัวร์แล้ว เดี๋ยวต้องดูว่าลงแปลกๆอะไรหรือเปล่านะ Squirrel Girl Zabu ปะ ไม่ต้องคิดเยอะ อืม แบบไม่มีไม่มีอากาธาเหรอ ก๊อปสเปกตรัมเราไปเนาะ เนี่ย ชอบมัน Zabu ยืนคู่คาซานเนี่ยอาจเข้ากันเข้ากันติดอยู่อย่างเดียวติดอยู่ที่ไอ้ข้างๆมันไม่เข้ากันเนี่ย เสียดายมากเลยเธอ turn นี้ ลงไอ้นี่ไม่ได้ Squirrel Girl ไว้ลง turn หน้าน่าจะไหวนะ Blade ตัดไว้ควีน ทำไมถึงไม่ไว้ควีนอีกใบหนึ่งก๊อปจากไหนอ๋อก๊อปจากก๊อปจาก agent อืม อืมอืมอ้าว อ่า น่าจะดูทรงแล้วน่าจะเฮลาไม่ขึ้น ถ้าเฮลาขึ้นเขาคงจะไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่าลุ้นถึงลุ้นถึง turn ห้า turn หก quest มันอะไรเนี่ยทำไม quest quest ถึงผ่าน quest เดียวตลอดเลยอีก quest หนึ่งไม่ผ่านสักที นี่ถ้ายินเสียงแปะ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 ไม่ต้องแปลกใจนะคุณพ่อเรียงการ์ดอยู่นะ <laughs> ฟิสทาวเวอร์ ยิงไปก่อนเลยละกันหนึ่งดอก ใจตรงกัน อืมฮึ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 ม อ่ะทำไมเอา Collector มาลงตรงนี้ หรือว่าหรือว่าจะเจอ คุณปร้า คุณปร้าอากาทรา ลบพลังสอง อ่ะ ไปซ้ายให้หมดเลยละกัน โคสัน ขอปิดไว้ก่อน ไอ เนโคชาร์ดนี่คุณพ่อน่าจะน่าจะปล่อยนะ แล้วค่อยให้เอาไอเจ้า โอเมก้าเลสมา buff แทน โอ้ ถ้าเขาไม่นี่เนาะ <laughs> ถ้าเขาไม่ ไม่นี่ไปซะก่อน ฮึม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  ฮึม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  ลองเล่นแบบนี้ดูนะ เพราะว่า ไอ้นี่ไม่ขึ้น <laughs> โอ้เลสคิวมาตอนนี้ช้าเกิน อ่ะ ไป เราไป เราไปลุ้นกันใน โลกหน้ากัน ว่าจะไหวไหม กับ กับการเล่นแบบนี้ ดูซิเขาจะ เขาจะคิดยังไงกับการที่ไม่เปิดการ์ดเลยของเราสักใบนะครับ อ่ากรอบการ์ดโอเคยังไงเพราะว่าเขาเล่น collector อยู่แล้วเนอะ ไดโนเสาร์ โหตัวใหญ่มากเลย ไม่น่าไหวแล้วอย่างนี้ กลางแพ้แน่หนึ่งแหละ ซ้ายชนะ โอ้ไม่ไหว ไม่คิดว่าจะลงไดโนเสาร์อะแต่ว่าแต่ว่าเขาเล่นมันก็น่าจะเล่นไดโนเสาร์ดีเลยว่ะเออลืมลืมสังเกต อู้ติงตอง เนี่ยจับปลาสองมือนะฮะเรียงการ์ดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยทำทำให้ทำให้ไม่มีสมาธิ <laughs> อันนี้เพิ่งสิบโมงนะเพราะฉะนั้น quest เพิ่งเข้านะฮะ quest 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 ที่สองเพิ่งเข้า อุ้ย อ๋อพลังมากกว่ายี่สิบอันนี้น่าจะเพิ่งเข้า win match win match ฮัลโหล win location with สี่ draw card โอเคเดี๋ยวค่อยมานั่งนั่งไถไปนะตอนนี้ก็ เล่นเพราะว่าถ้าแบบเล่น deck เล่นอย่างเนี้ยเล่นลงคลิปแบบมันมันในนี่ไม่ได้เพราะว่า อ่า มันเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไอ โชว์อย่างนี้ไม่ได้เนาะ แล้วแล้วเล่น deck ไอ้นี่แล้วมันแล้ว Zabu ตั้งแต่เล่นมาขึ้นสองตาได้ใช้สองได้ใช้สองตาโอ้โห จบแล้วยอมแพ้เลยนะยอมแพ้ได้เลยนะเนี่ย จบแล้วจบแล้ว เอาอะไรมาชนะก่อน แต่ขอดูมือนะเผื่อของเล่นขึ้นครบนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ลงอะไรเลย แบ็กซอน แล้วต้องทำ locate ให้เป็นตัวใหญ่ locate หนึ่งเลยนะ แซนดา ฉะนั้นต้องเอา Rescue ลงนะครับ เอาคาซาลง อืม หรือเอา Rescue ลงนี่แล้วคาซาและคาซาลงนี่ดี เพื่อจะให้เป็นตัวใหญ่ locate หนึ่ง ปึ๊บ จูบิลี เอาอะไรมา โอ้โห โอดีน เรียกมาอีกตัวหนึ่งเรียกโง่ๆมา เอาตัวโง่ๆมา โอ้โห โง่ก็แย่แล้ว แต่ก็ยังไหวอยู่นะ เพราะว่าเขาลงขวาไม่ได้นะครับ snap ด้วยความมั่น ความมั่นหน้ามั่นโหนกนี่คือ อ่า locate ขวา ขอแค่มากกว่าสี่เราก็จะชนะ มากกว่าสี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มากกว่าสี่แล้วแน่ๆ ไป let's go อ่ะ จัดไปอย่าให้เสีย เอาไงดี ลงอะไรมา เวฟ เค เสร็จโจร ถึงแม้จะไม่ได้กด skill ของเลสนะ แต่ก็ชนะนะฮะ โอ้โห แล้วเขาลง ทำไมเขาลง Daredevil ไว้กลางอ่ะ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นลง Daredevil กลาง คือแบบ ไอ้นี่เราเลยใช่ไหม ให้ยืนตัวพลังเท่ากันเลยใช่ไหม มากกว่าเราแค่หนึ่งกับกะ กะ buff เต็มที่ วินวิสสี่ locate สองอันเลยนะเมื่อกี้ อ๋อ เล่นเปิดตัว แต่ deck นี้ไม่มีค่อยมีเปิดตัวเท่าไหร่ ไม่เป็นไร มา อีกสักตาหนึ่ง ยี่สิบห้านาทีนะ ก็น่าจะเห็นลูกเล่นวิธีเล่นของ deck คร่าวๆ แบบชัดๆไปแล้วนะว่าเล่นยังไง มันจะคล่าว คล่าวไม่ได้แล้ว เพราะมันขนาดนี้แล้ว ไม่คล่าวแล้ว โอ้ Wakanda Ambition ตัวบิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มสุดๆ เพราะฉะนั้น Armor กับ Rescue อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแน่นอนนะ เดินจูงมือกันไปด้วยกันเลยนะฮะ โอ้ มีวากันดาด้วย โอเค สวยสบายได้อย่างนี้ สบาย สบายนะฮะ เอามากัน เอามากันแอนแมนก่อน เดี๋ยวระเบิด แล้วก็ลง Rescue กลาง แล้วแล้วก็คอสบนกลางก็ได้ สบายๆ ไม่ซีเรียส อืม ช็อกเกอร์มานี่เดาได้เลยว่าเล่น deck Patriot แน่นอนนะ พลังสูงสุดๆ อืม เอ่อ ไงดี อ่ะ กันเขาลงตัวใหญ่ในนี้แล้วกัน ซ้ายนี่เราแทบจะเสียเปรียบสุดๆ เขาไม่มีทางไม่น่าจะลงบลูท เขาไม่น่าจะลงไอ้นี่ขวา เพราะว่าขวามันเสียแต้มหนึ่งนะ ถ้าเขาลง Patriot ขวาค่อนข้างจะเสียเปรียบ อืม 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 ได้แค่เนี้ย เล่นได้แค่เนี้ย เพราะว่า buff พลังเรา base พลังเราไม่สู้ไม่สูงไม่เท่าเขานะ เซล่า เพิ่มมาอีกหนึ่งคอร์ส base พลังเรา โอ้โห สูงไม่เท่าเขา อ่า นับเลขนะฮะ หนึ่ง สอง สาม มันจะบวกไปหก locate size จะเป็นยี่สิบเอ็ด locate กลางจะเป็น หก เจ็ด แปด แปด เป็นสิบเก้า สิบเก้า เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ถ้าเขาไอ้นี่มา ไม่ขวาทิ้งเลย ไม่ต้องห่วงขวานะฮะ แพ้แน่นอน นั่นไง Patriot ลงขวาแน่แล้วหนึ่ง มิทีกนั่นไงตามคำนวณไว้เปียบ โอ้โห ได้ปะเนี่ย เสมอ เออ ก็ยังเสมอได้ โอ้โห เกือบ เกือบแพ้ โอเค เกือบ เกือบปิดคลิปไม่สวย เสมอก็ยังโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับ deck ซาบู ซาบู อ่า ซาบู เออ ก็ซาบูนั่นแหละ แต่มีเอออะไรอีก ก็ไปลองจัดเล่นได้นะครับ deck นี้ให้พูดสามค่อนข้างเยอะนะ คุณพ่อคิดว่าซาบูอย่างน้อยมันต้องลง pool pool สี่แน่ๆ ไม่มีทางลง pool สามได้ เพราะมันเก่ง เหมือนกับ อ่า Silver Surfer ตอนนี้ก็ลงบน pool ห้าแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้า ถ้า ถ้าไม่คิดอะไรมาก เติมได้ คุณพ่อแนะนำว่าเติม pass ไปเถอะคุ้มกว่า มันคุ้มตั้งแต่ season pass ที่แล้วนู้น ตั้งแต่ อ่า Black Panther แล้ว เพราะทั้ง Black Panther ทั้ง Silver Surfer มันลง pool ห้าหมดเลย แล้วถ้าอย่างเงี้ยว่าเดาว่าซาบูมันก็อย่างน้อยๆต้องลง pool สี่ เพราะมัน มันไม่มีทางลง pool สามได้ มันเก่งเกินไป มันไม่เหมือนกับช่วงไมล์โมราเลสกับช่วงนิกฟิลลี่ที่มันเป็นการ์ดแบบ ก็แค่การ์ดประกอบ deck แต่อันนี้คือแทบจะเป็นตัวจัดยืนกลาง ยืน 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 deck ให้มันได้เลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ไปลองจัด deck ลองเล่นดูนะ deck มันค่อนข้างจะสนุกมากๆ แล้วก็พลิกแพลงได้หลากหลายตามนี้อย่างที่เห็นนะ ซาบูไม่ขึ้น deck มันยังมี potential ในการที่จะเล่นด้วยตัวมันเองได้เลย ก็อย่างที่เห็นว่ามันหลายๆตัวมันไม่จำเป็นต้องพึ่งซาบูด้วยซ้ำ ซาบูเป็นแค่ ตัวประกอบที่สำคัญใน deck เฉยๆ จะบอกว่าสำคัญไหมสำคัญแต่ว่าไม่มีเล่นได้ไหมเล่นได้ไม่ดีแย่ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ